สื่อเกาหลีวิเคราะห์ทำไมรักครั้งนี้ถึงไม่ดราม่าเหมือนไอดอลคนอื่น ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นกระแสที่หลายคนจับตามองอย่างมากสำหรับความสัมพันธ์ของลิซ่าแบล็คพิงค์หรือลิซ่าลาลิสามโนบาลไอดอลสาวชาวไทยผู้ทรงอิทธิพลระดับโลก ทั้งยังขึ้นแท่นเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทแอลลาวและเฟเดริกอาโนหนุ่มนักธุรกิจทายาทอาณาจักร LVMH ผู้เป็น CEO แบรนด์นาฬิกาสุดหรูแท็กฮอยเออร์ที่ล่าสุดได้มีภาพปรากฏออกมาสู่โลกออนไลน์ เป็นภาพที่ทั้งคู่ยืนเคียงข้างกันร่วมกับ CEO ชื่อดังคนอื่นๆทางนี้ก็ยังมีโมเมนต์ที่เห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกันภายในงานการเฉลิมฉลองของแบรนด์นาฬิกาแท็กฮอยเออร์ภายใต้เครือ LVMH ที่ทำเอาโลกโซเชียลนั้นต่างฮือฮากันอย่างหนักพร้อมกับลุ้นสถานะของทั้งคู่วันนี้จะเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วหรือไม่ โดยสถานที่การจัดงานเฉลิมฉลองของแบรนด์นาฬิกาแท็กฮอยเออร์นั้นจัดขึ้นณพิพิธภัณฑ์ลูเบลเมืองไมอามีรัฐฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งลิซ่านั้นมาด้วยลุคชุดเดรสสีดำสุดหรูหราคู่กับเฟเดริกในชุดสูทดีไซน์เก๋สวยหล่อเหมาะสมกันอย่างมากงานนี้แฟนๆเลยต่างออกมาแสดงความคิดเห็นถึงขนาดที่ส่วนใหญ่แสดงความยินดีกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่อย่างมากมายทีเดียว เป็นที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้ลิซ่าและเฟเดริกนั้นมีข่าวลือเรื่องปลูกต้นรักกันมาตั้งแต่ช่วงกลางปี 2023 แต่ในตอนนั้นลิซ่าเองอยู่ภายใต้ค่าย YG Entertainment ซึ่งทางค่ายเองก็ยังไม่ได้ออกมายืนยันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่แต่อย่างใดแต่อย่างไรท่ามกลางข่าวลือซุ่มเดทนี้ชาวเน็ตหลายคนก็มักจะเห็นลิซ่าและเฟเดริกอยู่ด้วยกันบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นภาพที่ทั้งคู่ไปดินเนอร์ด้วยกันหรือวันที่ลิซ่าขึ้นโชว์คาบาเร่และงานกาล่าที่ผ่านมาก็มีแฟนๆเห็นเฟเดริกไปร่วมให้กำลังใจถึงขอบเวทีทำเอาหลายคนนั้นเชื่อว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่คงไม่ได้เป็นแค่เพื่อนร่วมงานแล้วอย่างแน่นอน ซึ่งงานนี้ทำเอาสื่อเกาหลีใต้ต้องออกมาเขียนวิเคราะห์กันเลยทีเดียวว่าทำไมลิซ่าที่กำลังตกเป็นประเด็นเรื่องความสัมพันธ์กับเฟเดริกอาโนเศรษฐีชาวฝรั่งเศสคนนี้นั้นถึงไม่ได้มีข่าวดราม่าเหมือนกับไอดอลคนอื่นๆที่เปิดตัวออกเดทอย่างข่าวล่าสุดที่ลิซ่าและเฟเดริกร่วมงานคู่กันในครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการออกงานคู่กันอย่างเป็นทางการหลังจากที่มีการซุ่มปลูกต้นรักกันมาอย่างยาวนานซึ่งการปรากฏตัวของทั้งคู่ในครั้งนี้กลับไร้วี่แววดราม่าใดๆจนทำเอาสื่อเกาหลีใต้ต้องออกมาวิเคราะห์เป็นข้อๆว่า 1. ลิซ่าสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองและได้รับการยอมรับทั่วโลกหลังเดบิวต์มาได้ 8 ปีจนในช่วงวัยย่างเข้า 30 ปีเป็นช่วงวัยที่เหมาะสมกับการมีความรักและการสร้างครอบครัวได้แล้ว 2. เหล่าแฟนๆของเธอนั้นส่วนใหญ่มาจากต่างประเทศมากกว่าในเกาหลีดังนั้นจึงมีผู้คนจำนวนมากมองชีวิตรักของคนดังหรือเหล่าดาราคนโปรดเป็นเรื่องปกติธรรมดาซึ่งแตกต่างจากในเกาหลีที่มองว่าเป็นเรื่องใหญ่โตมากๆ 3. ชีวิตรักของลิซ่าไม่ได้สร้างความเสียหายใดๆต่อความนิยมของเธอมันขึ้นอยู่กับการสนับสนุนและความสามัคคีของแฟนๆของลิซ่าที่ทำเพื่อลิซ่ามากกว่าเรียกได้ว่าทำเอาเราเกาหลีนั้นถึงกับชื่นชมกับสิ่งที่ลิซ่านั้นได้รับการปฏิบัติที่ดี ซึ่งแตกต่างจากไอดอลเกาหลีที่หลายคนนั้นมีปัจจัยต่างๆมากมายที่ทำให้ถูกบีบบังคับให้อยู่ในกรอบทั้งมาจากแฟนคลับเกาหลีเองที่มีความแตกต่างทางด้านสังคมและทางด้านวัฒนธรรมสังคมชายเป็นใหญ่และอาจจะรวมไปถึงค่ายเกาหลีเองด้วยและทางนี้ก็ยังมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาร่วมด้วยอีกมากมาย และไม่เพียงแค่ภายในงานค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ไม่กี่วันก็มีภาพที่บล็อกเกอร์ชาวจีนรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ภาพของลิซ่าที่กำลังเดินเล่นพักผ่อนอยู่กับเฟรเดริกอาโนในสวนพิพิธภัณฑ์ลอแดงในกรุงปารีสซึ่งเป็นย่านสถานที่ที่แสดงงานศิลปะภาพเขียนซึ่งหลังจากที่ภาพดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกมาโลกโซเชียลในเกาหลีใต้เองก็ได้มีแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ถึงเรื่องการเดทของทั้งคู่อย่างมากมายรวมไปถึงเว็บไซต์ชื่อดังของเกาหลีก็ยังได้มีการเผยแพร่ภาพแอบถ่ายของลิซ่าและเฟรเดริกขณะดินเนอร์ด้วยกันออกมาอีกด้วยงานนี้เราแฟนๆก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กันอีกโดยบางรายระบุว่าคือพวกเขาไม่ใช่แค่กลุ่มแชโบธรรมดาธรรมดานะสิท็อปของโลกเลยครอบครัวนั้นคือครอบครัวรวยอันดับหนึ่งหรือชาวเน็ตเกาหลีอีกรายก็คอมเมนต์ว่าอิจฉาลิซ่าจังมันคงเป็นชีวิตที่วิเศษมากเป็นต้นแต่งานนี้ทั้งคู่จะออกมายืนยันสถานะอย่างเป็นทางการหรือไม่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปละค่ะ